โอ้ย ดิ้นกันจ้าละวันเลยทั้งไอ้ล้นทั้งอีบาน ฮะ ได้ข่าวมานะครับ <laughs> ไอ้ข่าหมู่มันรู้ได้ไงวะ มึงเชื่อแบบว่าเจ้าเจ้าที่พวกนี้เขารำคาญมึงหมดเลยนะ ในนิทานเรื่องนี้ ทุกคนเชื่อไหมว่าเจ้าที่เขารำคาญพวกมันหมดเลยนะ เขาไม่ได้มารำคาญพวกผมนะ เพราะพวกผมคือพลเมืองดีแต่เขารำคาญในพวกที่ทนวยหัวดอบางคนชอบไปคุกคามชอบไปข่มขู่ชอบไปเสียงดังชอบไปโวยวายใส่เขาเนี่ยไป ไปเบ่งไอ้เหี้ยมึงเป็นทนายมึงไปโวยวายใส่เจ้าที่ระดับสี่ไหน นะมึงไปโวยวายใส่ตำรวจยศไหน เนี่ยเข่านี่นะฟังให้ดีๆนะ อ่ะเอาเอาเรื่องแรกก่อน โลนให้โทรไปข่มขู่เจ้าที่ตำรวจในทางเรื่องเนี้ย ดิ้นเหรอพวกมึงดิ้นกันทำไมอ่ะ จริงป่ะคำตอบที่มึงได้กันเนี่ยก็เหมือนคำตอบที่กูได้นี่แหละ หลักฐานพยานมันสาวไม่ถึงไอ้คนไอ้คนที่มันกระทำความผิดไง ก็บอกเลยว่าพวกมึงอ่อนหัดกันร้องเรียนนะเอาแต่คอนเทนต์กัน มีความจริงกันบ้างไหมนะถามหน่อย อ่าถามกันเนี้ยมีความจริงกันบ้างไหมพวกมึงร้องเรียนกันทำคอนเทนต์กันเย้ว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 ไอ้ไหลมึงติดคุกยายติดคุก แต่ทางหลักการหลักกฎหมายหลักตามตามระเบียบแล้วนะขั้นตอนในการทำงานของเจ้าที่เนี่ย เขาก็บอกกูแล้วเจ้าที่เนี่ยเจ้าที่ตำรวจเขาก็บอกว่าหลักฐานมันไปไม่ถึง แล้วผมจะไปออกหมายเรียกผู้ต้องหามายังไง มันตั้งข้อกล่าวหาไม่ได้เลยคำตอบที่พวกมึงได้ก็คือได้เหมือนกูนี่แหละ ตำรวจเขารอเอกสารจากหน่วยงาน เข้าใจไหมครับเออ พวกมึงได้คำตอบเหมือนกูแต่กูมาพูดพวกมึงรับความจริงไม่ได้มาบิดหาว่ากูโกหกหาว่ากูดูนี่นั่น เออเป็นอะไรกันนะ แล้วตอนนี้ครับไอ้โล้นก็ได้มีการโทรไปหาเจ้าที่เทวดา โล้นได้มีการโทรไปหาเทวดาแล้วสอบถามเทวดาแล้วอ้าวกูรู้ได้ไงล่ะกูรู้สิกูมีหูทิพตาทิพย์เหี้ย จริงไหม เออมึงบอกว่าเจ้าที่เขามึงบอกว่าเจ้าที่เขาไม่ชอบกูเขารำคาญกูแล้วกูรู้ได้ไงอ่ะ เออพูดแค่นี้พอเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยนะ เอื้อมระอาพวกมึง มึงฟังกูนะ เขาเนี่ยเอื้อมระอาพวกมึง เขาไม่อยากจะอะไรพวกมึงหรอกกูจะบอกพวกมึงไม่ให้แต่พวกมึงเล่นกันไม่เลิก เข้าใจปะ เออพวกมึงเล่นคอนเทนต์กันไม่เลิกไง แล้ววันนี้มึงโทรไปหาเทวดาเนี่ย มึงจะคิดว่ากูมึงจะคิดกูไม่รู้สิ เออนะครับก็ถึงไหนแล้วครับ เริ่มเป็นไงบ้างครับพี่โอ้โหทำไมมันช้าจังครับพี่อ่ะผมทนายนะครับ นะถ้าแบบนี้ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวผมจะร้องหนึ่งห้าเจ็ดนะถ้าแบบนี้นะครับ นะทำงานการโอ้โหนี่ผมไปกี่เดือนแล้วครับทำไมเรื่องไม่คืบหน้าเลย นะครับเออทำไมถ้าไปทำงานก็บอกกันถ้าไปทำงานก็บอกกันนะ เออผมไม่ร้องหนึ่งห้าเจ็ดเอะอะก็หนึ่งห้าเจ็ดเอะอะหนึ่งห้าเจ็ดว่าแต่พวกกูพวกมึงก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะ พวกมึงก็เป็นกันแบบนี้เหมือนกันเอะอะก็หนึ่งห้าเจ็ดเอะอะก็หนึ่งห้าเจ็ดกับเขา พวกมึงใจร้าย จริงป่ะเออมึงฟังกูดีๆนะกูรู้ได้ไงล่ะกูรู้ จริงไหมครับทุกท่าน เออ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกมึงอะดิ้นพวกมึงรับความจริงกันไม่ได้ว่าสิ่งที่พวกมึงทำมันมันล้มเหลว จริงไหมครับสิ่งที่พวกมึงทำมันล้มเหลว นะ เออ ก็กูบอกแล้วว่าสิ่งที่พวกมึงทำตอนนี้มึงโทรไปข่มขู่กันเนี่ย มึงโทรไปข่มขู่ตำรวจและข่มขู่เจ้าหน้าที่ที่หน้าดาวอังคารนิทานนะครับเรื่องสมมตินะเรื่องนี้ไม่มีอยู่จริงนะไอสัตว์ไม่ใช่เอาคลิปกูไปให้คนนู้นให้คนนี้ไม่ได้เพราะกูเล่านิทาน จริงว่านิทานก็คือนิทาน เออ นิทานนะครับสมมติสมมตินะครับสมมติสมมติว่าเป็นนิทาน ก็ฝากถึงเจ้าที่ด้วยนะครับถ้ามันเอาคลิปผมคลิปนี้ไปให้พวกท่านย้ำกับพวกท่านเสมอนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับไม่ได้เอ่ยถึงท่าน อย่าไปร้อนตัวตามมันนะครับฝากด้วย เออ นะครับไอ้พวกนี้มันชอบเอาคลิปไปบิดนะครับสันดานหมาพวกนี้ชอบเอาคลิปไปบิดนะครับ เออ <coughs> คือตอนนี้ทุกท่าน ดิ้นกันแบบหลังบ้าน นะดิ้นกันหลังบ้านแล้วกูรู้ได้ไงอะกูรู้สิ ทำไมกูจะไม่รู้ล่ะว่าตอนนี้พวกมึงเดินเกมอะไรกันพวกมึงทำอะไรกัน นะ ใช่ไหม อ่ะแล้วกูจะรู้ไงว่ามึงมึงมึงโทรไปเอ็ดสารวัตร นะโทรไปฟ้องสารวัตรนี่นะคะไอช่อง YouTube ช่องนี้นะคะไอช่องเขาบอกจะแล้วค่ะดูนะคะไอตัวอ้วนนะคะ ตัวตัวอ้วนนะครับมันทำคอนเทนต์นะครับอย่าไปคุยกับมันนะครับผมเตือนแล้วนะครับ และเรื่องนี้ผมไม่ไม่อยากให้ใครมาแพงอามามารับทราบนะครับนะผมไม่อยากให้เรื่องนี้หลุดรอดออกไปนะครับผมนะครับโอ้โหโทรไปสกัดทำไมอ่ะมึงจะพูดได้คนเดียวกูพูดไม่ได้เหรอ ฮะ มึงพูดได้คนเดียวกูพูดไม่ได้เหรอ ไอ้เวร นี่นะครับผมก็บอกแล้วนะครับว่าผมไม่อนุญาตให้นำข้อมูลนะครับในเรื่องนี้ นะครับ ไปให้ใครนะครับผมไม่อนุญาตนะครับผมจะพูดได้คนเดียว นะครับ ผมจะพูดได้คนเดียว ผมไม่อนุญาตนะครับผมไม่อนุญาตนะครับทุกท่าน ผมจะพูดได้คนเดียว คนอื่นห้ามพูดนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็ฝากท่านด้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นผมจะหนึ่งห้าเจ็ดนะครับผมจะหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ผมเตือนแล้วนะครับไม่ใช่ผมไม่เตือน นะครับอืม ผมเตือนแล้วนะครับถ้าไม่งั้นผมจะหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ เออเข้าใจด้วยนะครับ เรื่องนี้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นฝากถึงท่านด้วยนะครับจะทำอะไรก็นะครับมึงชอบขู่อ่ะพวกมึงชอบเสียงดังใส่เจ้า ทำไมนิสัยชอบเสียงดังใส่เจ้าที่พวกมึงไม่เลิกไว้โหลดมึงมึงตอบกูหน่อยดิ ฮะ เนี่ยกูถามมึงแค่นี้ทำไมมึงมึงชอบเสียงดังใส่เจ้าที่ มึงตอบกูสิกูอยากรู้มากเลยตอนเนี้ย เข้าใจปะ นิสัยพฤติกรรมเนี่ยเลิกได้ยัง ฮะ นิสัยพฤติกรรมนี้เลิกได้ยัง เลิกได้เลิกนะนิสัยพฤติกรรมแบบนี้มึงเชื่อกูเหอะ ไอ้ตำราที่ชอบไปเอะอะเสียงดังโวยวายใส่เจ้าที่เนี่ยมึงเชื่อกูเหอะมึงเลิกได้มึงเลิกซะถ้ามึงเลิกไม่ได้เนี่ยพวกมึงจะเสี่ยงติดคุกกันนะ เจ้าที่ไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกมึงนะพวกมึงมาทำกันอย่างนั้นน่ะ ไปปะ เออ นะครับ เจ้าที่ไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกมึงนะ พวกมึงจะอะไรกันทำอะไรกันเนี่ยนะครับอย่าเอาทำกันเอาแค่ความมันก็เอาแค่คอนเทนต์กัน ชอบข่มขู่สันดานต่ำๆสันดานเดิมๆนะ กินข้าวก่อนหิวข้าวด่าพวกมันจะหิวข้าวเนี่ยด่าไม่ทั้งวันพวกมึงเนี่ย นะครับอืมโทรไปหาเจ้าที่โทรไปหาเทวดาแล้วครับ อ่ะโอเคครับนิทานนิทาน เจอกันในไลฟ์สดครับ